สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาในช่องคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครูปวีณาแสนพันธ์นะคะ สอนอยู่โรงเรียนบ้านถิ่นสุขาวิทยา สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอฝากช่องนะคะ ฝากช่อง ช่องมีชื่อว่าวิทยาศาสตร์ by เซอร์พุ่มนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ สถานการณ์โควิดคุณครูก็ได้ฝึกการเป็นยูทูบเบอร์เอ่ย การเป็นนักพูดเอ่ย พูดคนเดียวไปเอ่ยนะคะ มันก็เป็นการฝึกนะคะสำหรับครูพุ่มก็เหมือนกันนะคะ เซอร์พุ่มก็เพิ่งฝึกนะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็จะขอพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะยังพูดไม่เก่งนะคะ อาจจะพูดตกบ้างอะไรบ้างก็ให้อภัยนะคะอ่าตอนนี้กำลังหาซาวเสียงที่จะประกอบในการสอนอยู่ก็ยังหาไม่ได้แล้วค่ะ แต่วันนี้ก็จะแวะเวียนเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าเปิดช่องใหม่แล้วนะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ